กำนันหนุ่มใจบุญ ฉลองวันเกิดครบ 45 ปี ตั้งโรงทานไก่ย่างบางตาล แจกชาวบ้านกว่า 1,000 ไม้ พร้อมมอบของช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง ที่หน้าออฟฟิศบริษัท Monkey Chicken 89 Go Farming จำกัด ตำบลหนองกบ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี นายอภิเดชจันหอม หรือกำนันแก๊ง กำนันตำบลหนองกบ พร้อมภรรยา จัดกิจกรรมวันเกิดครบ 45 ปี ด้วยการตั้งโรงทานแจกไก่ย่างบางตาล ข้าวเหนียว และน้ำดื่มฟรีให้ชาวบ้านกว่า 1,000 ชุด บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่น ชาวบ้านมาร่วมงานคึกคัก โดยมีผู้ใหญ่บ้าน แม่บ้าน และอสม ร่วมช่วยกันย่างไก่และแจกอาหาร นอกจากนี้ กำนันแก๊งยังมอบข้าวสารและของใช้จำเป็น ให้ผู้ป่วยติดเตียงกว่า 100 ราย ในพื้นที่ 15 หมู่บ้าน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และสร้างกำลังใจให้ครอบครัวผู้ป่วย